สวัสดีทุกคนวันนี้เป็นวันตรุษจีนค่ะ วันนี้เขาสิทำการไหว้นะคะ เป็น วันตรุษจีนนะคะของปี 2567 ตอนนี้ก็กำลังเตรียมของไหว้อยู่ค่ะคอยกระบ่งหูจักดอกค่ะ ว่า เพิ่นบ่ายแนวใด ให้เพิ่นพายเฮ็ด มีชั่ว <laughs> อันนี้ของชอบเจ๊ก้องเลยนะคะเป็ดนะคะ
อาหารหลัก
อาหารหลัก
เอาออก
เจ๊ก้องบอกว่าจองเด้อเป็ดเด้อ
ใช้ผ้านี่แหละ
เขาตัวใหญ่
ล้างห่อ
เอาตัวยังไง
ผ่านหน่อย
ผ่านผ่าน
ผ่านก็ได้
ผ่านหน่อย
ผ่านอยู่นี่นี่ ต้องทัก ขนม ไม่ใช่เขียบกุ้งนะฮะ หลากหลายขนม อันนี้ซาลาเปากันเหมือนที่ยัง ตาย ลูกท่อปะนี่ ซาลาเปา
มาเลยอยากกินเลยยังวะ
ลูกท้อแต่เราไม่ท้อ ลูกท้อแต่เราไม่ท้อ
มันโถป่ะครับ
เอาตัวนี้
แมน
มันโถ
น้ำสีเขียวมาเลย
เรื่องบรรยากาศค่ะตอนนี้
อันนี้นะ
เอาทุกจีเนี่ยคือใส่เสือเขียว
กินเคี้ยวเลย โอ้ปฏิบัติเปลี่ยนมา
ชุดนี้ประมาณ30,000นะคะยังไม่เปลี่ยน
มา
ของแท้
น่าเมียจิ้มแล้วยังหูจักเปลี่ยนเด้เอาไปรับชาเจ้า
ตำนานเนี่ยตำนานจุดจีนจุดจีน แต่
จุดจีน กะ บ่แม่นกระแสเอาไหวเอาเทวดาเพิ่น เขาเอิ้นหยังก่อนเทวดาหยังก่อน เอกเซียนฮ่องเต้เพิ่นว่าหาเฮารวยคือคนจีน เฮาต้องเบิ่งต้นฉบับได้เป็นหยังคนจีนเขาถึงทำธุรกิจรวยนะ เฮาก็ บ่ได้ด้วยเหลียวเขาได้คนบ่ได้ด้วยมนต์เก่าด้วยคาถากับเป็ดนี่ <laughs>
ของมักจัดกล่อง
เพิ่นสิพารวยเพิ่นสิพารวย
ของมักจัดกล่อง ไปทำไม
บ่ออกแล้วบินพระ ใส่กระตุ้มบ่ได้
มันติดกระดุมบ่ได้โอ้โห
มีความลับ
เด้ออาจารย์
มีความลับ
ขึ้นบายผู้เดียวเอาผู้
ใส่ละไปห้ำกูบอก
ไปหาโม่พุ่น หายายจิ๋ม
เดี๋ยวทางบอกว่าใส่เสียแดงเนาะ
ถูกเด้อผู้ละสามหลอกไม่กุ้งมาแม่
สอไอ้เหี้ย อาตีอาเรา
ไอ้เนี่ย
มาอยู่นี่เพิ่นเลี้ยงดีมันเลยอ้วน
มาเด้อไอ้
ถ่ายรูปไว้เนี่ย
อาสอเหี้ยอาตีอาเราอาเจกอาจง
อันนี้อาม่านี่นี่เราคือได้นี่อาม่านี่ นี่เราคืออาม่าได้นี่
โจ้
น้อยนี่ค่ะ
อืม อันนั้นแล้วหุ่นเราอุดมสมบูรณ์นะเราเป็นอาม่าได้นี่
ก็หมอยนี่
อาม่าตรงมีซองแดงนี่
บ่โอ้ยบ่มีเด้อ
ซองแดงแดง
เราเลี้ยงเงินจะเล่าในเราเนี่ย
ใจละอันจุดใจนี่
นี่นะ
เดี๋ยวถ้าไฟเสียกไฟเสียกมีเดียวมัน
ค่ะพี่น้องเฮากาทำการไหว้นะคะ เก๊กเซียนฮ่องเต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราจะ ถ้าสิเก็บแล้วอันที่นี้เนาะก็ให้พี่น้องเฮงๆรวยๆน้ำกันเด้อจ้า เฮากับเป็นทำการไหว้นะคะไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะนอกจากที่นะคะ เก๊กเซียนฮ่องเต้นะคะ ก็ ทำการไหว้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะเอาต่อไปนี้เฮาสิ ทำการแจก อั่งเปา
ซาลาเปา
ซาลาเปาโอ้นี่บ่แจกซาลาเปานี่บ่ แจกอั่งเปาแจกอั่งเปา
ย่างไปแจกคนรอด
ต้องให้
ให้ผู้ว่าสู
ต้องให้ผู้อาวุโสก่อ
ให้มาม่าก่อน
น เสียเสีย
เสียเสีย
อามา
อาม่า
อากงอาม่า
นี่คือทะเลหุ่นหุ่นอาม่าเนี่ย
มาม่า
อ้าวคุณป้า คุณป้าค่ะ
ส่วนไอ้
ลุง
เด็กคือสีแดง
ไปแม่จานก้อน
อ้าว เจ๊ก้อง เจ๊ก้อง อาจารย์ออฟฟี่ นะคะ นี่ค่ะ
ครับ
จริงก็ไม่ตายเฮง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 รวยรวยๆค่ะทุกคน